เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะครับว่าทุเรียน ต้นเล็กปลูกจะรอดหรือไม่นะครับ เราไปดูด้วยกันนะครับ ครับสวัสดีครับเว็บไซต์สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์นะครับ เรามาพบกันเช่นเคยนะครับเรามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เกี่ยวกับการปลูกทุเรียนนะครับพี่น้อง ปลูกทุเรียนที่ผมเคยลงในคลิปนะครับก็เป็นทุเรียนที่อยู่ในสวนใหญ่ นะครับแต่ผมก็ พยายามที่จะเอาทุเรียนเล็กมาปลูก ในโมเดลของสุดาฟาร์มนะครับ ซึ่งในบริเวณนี้ไม่มีใครปลูกเลยนะครับแต่ผมก็จะปลูกและก็จะปลูกไปเรื่อยๆ นะครับ แล้วก็จะพัฒนาและก็ปรับปรุงแล้วก็พัฒนาและก็ปรับปรุงนะครับ ตอนนี้ผมค้นพบปัญหานะครับคือปัญหาเกี่ยวกับดินมีปัญหามาก อันที่หนึ่งดินนะครับอันที่สองคือแมลง นะครับพี่น้องหากพูดถึงแมลงแล้ว ไม่อยากที่จะให้พี่น้องไปดูต้นทุเรียนเลยนะครับมันพรุนไปหมด นะครับข้างหลังผมนี่แหละครับ ก็เป็น หลังสระที่เราขุดเพื่อที่จะเลี้ยงปลา นะครับในโมเดลของสุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์คือเราจะเลี้ยงปลา2บ่อใหญ่ๆนะครับ แล้วก็เอาน้ำปลาไปทำนา1ไร่ใช้วัสดุ10 ตัน นะครับพี่น้อง ตอนนี้ก็กำลังหาวิธีการเพื่อที่จะเอาน้ำมาใช้ให้ได้ทั้งปีในเนื้อที่1ไร่ ซึ่งดำเนินการไปแล้วนะครับได้ประมาณ 70% นะครับ แต่พี่น้องมาดูต้นทุเรียนก่อน นะครับพี่น้องเพราะว่าในคลิปพี่น้องได้สอบถามมานะครับอยากจะติดตามว่าต้นทุเรียนที่ปลูก ในหลังสระเป็นยังไงครับสุดาฟาร์มเอาวันนี้สุดาฟาร์มเอาให้ดูนะครับ แล้วก็นำเสนอปัญหาให้พี่น้องได้เห็นจะๆด้วยนะครับ ไปดูด้วยกัน นี่แหละครับพี่น้องครับ ซึ่งพี่น้องกำลังเห็นท่อสีเขียว นะครับเรากำลังเดินท่อเพื่อที่จะปล่อยสปริงเกอร์นะครับ แล้วก็จะปลูกกล้วย ตั้งแต่จุดโน้นมานะครับจนถึงจุดตรงนี้นะครับก็ระยะทางก็ประมาณ เกือบ200 เมตรนะครับ รอบๆสระนะครับพี่น้อง ตอนนี้เรามาดูต้นทุเรียนที่ปลูกนะครับ ตามที่ผมได้นำเสนอ ไปต้นๆแล้วนะครับ นี่แหละครับพี่น้อง ต้นทุเรียนที่ปลูกนะครับ พูดถึงเป็นไหมทุเรียนเขาเป็นนะครับ พอดีช่วงนี้ก็ช่วงค่ำๆใบก็เริ่มหุบแล้วนะครับประมาณ5 โมงเย็น แต่ผมก็จะนำเสนอให้พี่น้องได้ดูเบื้องต้นก่อนนะครับ วิธีการเราปลูกก็เคยนำเสนอไปแล้วนะครับเราใช้ทุกวิถีทางเพื่อที่จะทำการไล่แมลงนะครับ พี่น้องก็ดูได้นะครับแมลงเจาะกินไปหมด คือผมจะไม่ฉีดนะครับ จะไม่ฉีดสารเคมี เพื่อเป็นการท้าทายและก็ทดลองดูนะครับพี่น้อง ทีนี้มาดูรอบๆโคนต้นนะครับนี่แหละครับ ผมปลูกตะไคร้นะครับเป็นตะไคร้หอม นะครับ เอามาจากสวนเพื่อนกำลังเป็นนะครับ ตะไคร้หอมนี่ก็ปลูกพร้อมๆกับทุเรียน นะครับ ทุเรียนนี้ก็ต้นเขียวดีนะครับ คือปัญหาหลักๆการปลูกทุเรียนนะครับหนึ่งดินเหนียวนะครับพี่น้อง ดินเหนียวที่ขุดมาจาก หลังสระนี่แหละครับทุกจุดจะเป็นดินเหนียวนะครับแต่ผมก็เอาดิน หน้าดินนะครับ จากการขุด ที่นา แล้วก็เอามาถม จุดนี้นะครับเพื่อที่จะปลูกทุเรียน นะครับพี่น้องครับ ก็เราเล่นทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเพื่อที่จะเอาชนะแมลง นะครับ นี่แหละครับอันนี้ก็เป็นตะไคร้หอม นะครับใบแก่ๆก็มามัด ก็พี่น้องดูได้นะครับ ก็ความเจริญเติบโตอยู่ในระดับนี้นะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไปดูต้นอื่นๆอีกนะครับ นี่ครับ ต้นนี้ก็เหมือนกันนะครับพี่น้อง ช่วงแล้งที่ผ่านมามันขาดน้ำด้วย นะครับแต่บังเอิญที่บ้านมีต้นกล้าทุเรียนเยอะนะครับก็เลยลองปลูก จะได้เรียนรู้ นี่แหละครับ ทุกต้นก็จะมีตะไคร้หอมนะครับ นี่แหละครับอีกต้นหนึ่งนะครับ ทุกต้นผมก็จะปลูกตะไคร้หอมนะครับกำลังเป็นลักษณะนี้เพื่อที่จะมาคลุมให้ต้นทุเรียนนะครับ ก็พี่น้องดูนะครับ แมลงเจาะพรุนไปหมดนะครับ แต่ผมก็ปล่อยไว้อย่างนี้ละก่อน เดี๋ยวผมจะเดินระบบน้ำให้เรียบร้อยก่อนนะครับก็จะเริ่มต้นปลูกอีกรอบหนึ่งนะครับพี่น้อง นี่แหละครับระบบน้ำเป็นท่อเขียวๆเดี๋ยวจะพาพี่น้องดูนะครับ ก็เป็นลักษณะนี้เกือบทุกต้นนะครับ นี่แหละครับอันนี้ก็อีกต้นหนึ่งนะครับ ก็ดูตะไคร้หอมเราปลูก นะครับเพื่อเป็นการไล่แมลง แมลงก็พรุนนะครับเจาะต้นทุเรียนพรุนไปหมด นะครับ ก็เลยนำเสนอให้พี่น้องที่ติดตามได้ดูนะครับ ว่า ความจริงก็คือความจริงนะครับเราจะพยายาม หาวิธีการปลูกนะครับ ให้ได้ อันดับแรกเราจะใช้ดินจุดนี้ก่อนนะครับหาว่าปลูกแล้วไม่เป็นเราจะเอาดินมาจากภูเขาไฟระเบิดนะครับดินศรีสะเกษ มาปล่อยต้นละ ต้นละ2 คิวนะครับน่าจะปลูกได้นะครับ ก็พี่น้องดูอันนี้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมก็จะปรับปรุงพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ ก็พี่น้องคอยติดตามดูนะครับตอนนี้ก็ข้าว1 ไร่ใช้วัสดุ10 ตันนะครับน้ำเพิ่งมาแล้ว ผมก็จะเอาแหนแดงไปปล่อยให้เต็มพิกัดเลยนะครับ นี่แหละครับพี่น้อง ก็คลิปนี้ก็ ให้พี่น้องได้ดูนะครับต้นทุเรียนที่ปลูก ใน หลังสระในดินขุดใหม่เป็นอย่างไรนะครับ ก็วันนี้เอาแค่นี้แหละครับสวัสดีครับ